สวัสดีค่ะจันทิราสุธิกรชัยค่ะจากภาควิชาพยาธิโปรโตซัวนะคะนุกนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะได้ข่าวว่าวันนี้คณะกรรมการเครือข่ายบุคลากรสายสนับสนุนภาควิชาเขาจะเดินทางไปที่ศูนย์โรคเมืองร้อนนานาชาติราชนครินทร์จังหวัดราชบุรีไปเพื่ออะไรคะระดมความคิดดูซิว่าจะกำหนดแนวทางแล้วก็มี สิ่งดีๆให้กับสายสนับสนุนภาควิชายังไงบ้างค่ะตามไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอด้วยรอด้วย มาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะเราจะตามไปดูกันนะคะว่าบุคลากรสายสนับสนุนนะคะคณะกรรมการเนี่ยมีอะไรดีๆเตรียมไว้ให้กับพวกเราในปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะเราเจอกันที่ลาดลีค่ะบ๊ายบาย เอาละค่ะเราก็เดินทางมาถึงนะคะศูนย์โรคเมืองร้อนนานาชาติราชนครินทร์แล้วนะคะผู้ที่รับผิดชอบศูนย์นี้นะคะส่วนใหญ่เป็นพี่ๆจากภาควิชาสุขวิทยาคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะดูสิคะว่าตอนนี้พวกพี่ๆเขาทำอะไรกันอยู่เราเดินตามไปหาเจ้าถิ่นดีกว่าค่ะไปค่ะ นี่นะคะศูนย์โรคเมืองร้อนนานาชาติราชนครินทร์นะคะสวนสวยงามมากนะคะอ้าวพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่นะคะเจ้าถิ่นของเรานะคะจากภาคสุขวิทยานะคะวันนี้พี่อีทก็จะมีสาระดีๆมาแนะนำให้เราด้วยค่ะงั้นขอมอบหน้าที่ให้พี่อีทเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องนุกครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ศูนย์โรคเมืองร้อนนานาชาติราชนครินทร์นะครับ ศูนย์แห่งนี้ก็เป็นศูนย์วิจัยทางภาคสนามอีกแห่งหนึ่ง ของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลตะนาวศรีหมู่ที่3ของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่ติดกับชายแดนของประเทศพม่านะครับ กับผมวันชัยนะครับมณีบุญยัง จากภาควิชาสุขวิทยาเขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ ซึ่งวันนี้ สาระน่ารู้ ของบสพนะครับก็เป็นหน้าที่ของภาควิชานะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะนำเสนอในเรื่องของสาระน่ารู้ในวันนี้นะครับ กับผมอยากจะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รู้ในลักษณะงานของภาควิชาสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งงานของภาควิชา สุขวิทยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานทางระบาดวิทยานะครับ งานระบาดวิทยาก็จะต้องทำในชุมชนซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะค้นหาคำตอบของโรค ที่เกิดขึ้นในชุมชนนั้นๆนะครับ และประเด็นสำคัญก็คือ อันดับต้นๆของการทำงานทางระบาดวิทยานั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เราก็ทำงานกับพื้นที่กับประชากรฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสุดก็คือการทำ แผนที่สำมะโนประชากร สองอย่างนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ที่ชำนาญในด้านนี้ ตามมาเลยครับท่านผู้ชม ตามมาเลยครับมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะตามหาท่านผู้ชำนาญการครับ เอ้าสวัสดีครับนี่ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรกันวันนี้
พอดีมาหาพี่ครับหาพี่เรียกพี่พิทักษ์แล้วกันนะครับ พิทักษ์วุฒิเสนเป็นนักวิจัยของภาควิชานะครับ ถามพี่พิทักษ์เลยนะครับว่า ในฐานะที่พี่พิทักษ์ทำงานที่ภาคสุขวิทยามาค่อนข้างนานนะครับค่อนข้างใช้เวลานานภาควิชามีงานวิจัยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานทางระบาดที่จะออกไปทำงานในชุมชนทั้งนั้นเลย แล้วทุกงานที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วเราจะทำ แผนที่สำมะโนประชากรตลอดสมัยก่อนเครื่องมือเครื่องไม้จะไม่ค่อยมีนะครับ ใช้แมนนวลนะครับใช้มือ ทีนี้อยากให้พี่พิทักษ์ ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับชมนิดนึงว่า วัตถุประสงค์ในการทำแผนที่เนี่ย ทำไมถึงต้องทำแผนที่แล้วความยากความง่าย มันยากง่ายขนาดไหนและมันสามารถที่จะตอบทางงานระบาดวิทยาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนจริงๆแล้วงานพื้นที่ภาคสนามก็คืองานระบาดวิทยา ซึ่งงานระบาดวิทยาเป้าหมายก็คือป้องกันและควบคุมโรคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันและควบคุมโรค มันก็ต้องเข้าไปถึงประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ แต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ที่เราเข้ามาบางทีเราอาจจะไม่คุ้นเคย เพราะฉะนั้นการเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดที่จะง่ายที่สุดที่จะเข้าได้ก็คือการทำแผนที่ การทำแผนที่ชุมชนสมัยก่อนก็อย่างว่าเทคโนโลยีต่างๆยังไม่ทันสมัยเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีง่ายๆเรียกว่าแผนที่เดินดิน แผนที่นี้หลังจากที่ทำมาเรียบร้อย เราก็จะได้ เส้นทางถนนที่เชื่อมโยงกันทั้งหมู่บ้าน มีบอกตำแหน่งของบ้านทุกหลังบอกพิกัดต่างๆที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น วัดโรงเรียนสถานีอนามัยรวมทั้งเส้นทางน้ำ ทีนี้การทำแผนที่ดังกล่าวเนี่ย จำเป็นจะต้องมีมาตราส่วนที่ชัดเจนเพื่อความถูกต้องในการ ในการประเมินผลนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการทำแผนที่เดินดินง่ายๆอุปกรณ์สำคัญก็คือ ง่ายๆก็คือมีปากกาดินสอมีกระดาษบันทึก มีเข็มทิศง่ายๆเลยนะแบบไหนก็ได้แล้วก็มีไม้บรรทัดหรือมีเครื่องคิดเลขอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้หลักการทำก็คือว่า เราจะต้องบันทึก ทุกอย่างลงในกระดาษตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นกระดาษที่ใช้มันจะต้องมีมาตราส่วนชัดเจนเพื่อสามารถที่จะ เทียบกับ มาตราส่วนจริงในภูมิประเทศได้เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็ต้องใช้กระดาษกราฟ กระดาษกราฟมันจะมีตารางเรียบร้อย1ตาราง1ช่องเท่ากับ1เซน ทีนี้เวลาเรากำหนด1ช่อง1เซนนี้เราอาจจะให้เท่ากับในระยะจริงประมาณสัก20เมตร30เมตร40เมตรก็แล้วแต่เราจะต้องการความละเอียด นะครับทีนี้หลักการง่ายๆทีนี้หลังจากที่เราได้พวกนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เข้าชุมชนเบื้องต้นก็เข้าหาผู้ใหญ่บ้านเข้าหาผู้นำชุมชน เพื่อที่จะนำเราไปสู่ การสำรวจ นะครับ เริ่มง่ายๆ ครั้งแรกก็ไปวนดูหมู่บ้านสักรอบหนึ่งก่อน หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มมาใช้ การทำแผนที่ก็คือใช้เข็มทิศ ผมก็จะมีเข็มทิศอย่างง่ายๆนะครับก็คือ อะไรก็ได้เข็มทิศทีนี้ก็เริ่มต้นจากจุดแลนด์มาร์ค <coughs> เริ่มจากจุดนี้เล็งไปจุดที่เราต้องการ ระยะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันใกล้เราก็นับก้าวเอาแต่ละก้าวคำนวณว่า60เซน70เซนแล้วมาคำนวณเป็น ระยะ ลงใน กระดาษกราฟถ้าเป็นระยะไกลๆเป็น100เมตร200เมตรเราก็ใช้รถวิ่งแล้วก็จับเลขไมล์แล้วมาแปลงค่าลงใน แผ่นกราฟเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งชนกันทั้งหมู่บ้าน ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของการบันทึกตำแหน่งบ้านก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือบ้านหลังนี้เริ่มจากตรงนี้ไปถึงจุดนั้นไกลเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ทิศทางเท่าไหร่ ทุกหลังถูกบันทึกหมด เป็นระยะทางที่แน่นอนเพราะสิ่งที่ได้ ก็จะเป็นแผนที่ที่ใครก็ได้สามารถที่จะใช้ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกคน ใครเอาไปใช้ได้หมดครับอันนี้คือง่ายที่สุดเลยที่เราทำมา ครับก็มีประมาณแค่นี้นะ ครับ
โอ้ก็ขอบคุณพี่พิทักษ์มากๆนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องของการทำแผนที่ แต่นั่นก็คือการทำแผนที่ด้วยมือในสมัยก่อนๆ แต่สมัยใหม่นี้โลก หมุนเวียนเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นโลกของเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีก็คือมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยที่เข้ามาทดแทนในการใช้มือทำอย่างง่ายได้เยอะ แต่จะสามารถ อธิบายงานทางระบาดได้มากน้อยแค่ไหนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอผู้ที่ชำนาญงานด้านนี้อีก2ท่านนะครับ ตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม ครับครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะตามหาผู้ที่ชำนาญด้านนี้เลยนะครับ เขาทำงานอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ อ้าวเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วครับครับสวัสดีครับ ขอสวัสดีนะครับนี่คุณปฏิวัติสางชัยนะครับ เขาจบทางด้านภูมิศาสตร์สารสนเทศนะครับวันนี้ จะถามคุณปฏิวัตินิดนึงนะครับว่า หลักการใช้ GPS นะครับนะกับงานทางแผนที่สำมะโนประชากรนั้นกว้างขวางแค่ไหนสามารถอธิบายงานทางระบาดวิทยาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานเจ้าตัว GPS นะครับหรือ Handheld GPS ตัวนี้ อันดับแรกก็ต้องอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันคือเครื่องมือที่ใช้ระบุพิกัดบนผิวโลกนะครับ หรือว่าชื่อมันภาษาอังกฤษก็คือ Global Positioning System นะครับ ก็คือว่ามันจะทำงานร่วมกับดาวเทียมนะครับ รับสัญญาณจากดาวเทียมด้วยความถี่ประมาณสัก 1,200 ถึง 1,600 เมกะเฮิรตซ์แบบนั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เรา จำเป็นจะต้องรู้ก่อนที่จะใช้งานมันก็คือว่า จะต้องให้เจ้าเครื่องนี้ รับสัญญาณอย่าง เหมือนกับเปิดกว้างนะครับ รับสัญญาณเต็มที่เพื่อให้มันได้พิกัดที่ถูกต้องให้เราใช้งานนะครับ ส่วนการใช้งานร่วมกับการสำรวจสำมะโนประชากรเนี่ย ก็คือเราก็ทำการสำรวจสำมะโนประชากรตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเพิ่มพิกัดที่ได้จากตัว GPS ลงไปนะครับ ซึ่งหลังจากข้อมูลนี้เราได้พิกัดลงไปในตัวชุดข้อมูลแล้วเนี่ย เราจะสามารถนำข้อมูลนั้นนะครับ มาแสดงผลการกระจายตัวของประชากรเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อ ควรระวังในการใช้งานของไอ้เจ้า GPS อยู่บ้างนะครับ อย่างเช่น การบันทึกข้อมูลเนี่ย จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เปิดโล่งนะครับ ไม่มีอะไรมาปิดกั้นสัญญาณนะครับ เพื่อให้มันได้รับสัญญาณที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติกรณีที่เราไม่สามารถเลี่ยง พื้นที่เปิดโล่งได้เนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องมีการ เก็บข้อมูลหลายครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ความถูกต้องของข้อมูลเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งการใช้ ระบบพิกัดเข้ามาในการบันทึกข้อมูลของเราเนี่ย มันจะสามารถตอบคำถามในเชิงระบาดวิทยาได้ก็คือว่า เราจะสามารถตอบได้ด้วยว่า ประชากรที่เจ็บป่วยของเราเนี่ยกระจายตัวอยู่ที่ไหน กระจุกตัวอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของ การใช้งานเจ้า GPS อันนี้นะครับ ครับผมถ้าเราจะพูดถึงเจ้าตัว GPS นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะทำการรับสัญญาณดาวเทียมมานะครับ มาเพื่อที่จะแปลงเป็นค่าพิกัด ให้เราใช้งานนะครับ ซึ่งจากแบบเดิมเนี่ยเราจะต้องโอเคเดินนับก้าวใช่ไหมครับ หรือว่า มีเข็มทิศเพื่อที่จะไซส์ว่า วัตถุที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับระยะห่างจากเราเป็นเท่าไหร่แล้วก็วาดเป็นแผนที่ลงไปบนกระดาษนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว GPS นี้นะครับ มันก็จะเก็บข้อมูลนะครับพิกัด x y ไว้ในเครื่องนะครับ หรือว่าเส้นทางต่างๆนะครับ ก็จะถูกเก็บอยู่ในเจ้าตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดให้มันเก็บอะไรบ้างนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปตาม งานวิจัยแต่ละส่วนนะครับ ซึ่ง มันก็มีข้อดีของมันก็คือมันง่ายมากนะครับ เวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเราเปิดไว้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะ track ทุกสิ่งที่เราต้องการลงไปนะครับ อย่างเช่น เราเดินไปไหนมาบ้าง เราเจอ point อะไรบ้างนะครับ หรืออย่างเช่นเราจะทำสำมะโนประชากรนะครับเราก็ โอเคเดินไปที่บ้านที่เราสนใจนะครับ ก็ทำสำมะโนประชากรปกตินะครับ แล้วก็ทำการ mark point ด้วยเจ้าเครื่อง GPS อันนี้นะครับ แล้วไอ้ตัว point เนี่ยก็จะมีพิกัดอยู่ ซึ่งเราจะเอาไป ต่อกันนะครับ กับข้อมูลสำมะโนประชากรของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันต่อกันเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้ซอฟต์แวร์พวก GIS ซอฟต์แวร์นะครับ อย่างเช่น ArcGIS ArcView หรือว่า QGIS ในการที่เอาข้อมูลต่อกัน แล้วแสดงผลเป็นแผนที่ออกมา โดยที่เราไม่ต้องวาดบนกระดาษนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ มันทำให้ แผนที่ของเราได้มาเนี่ยมีความแม่นยำสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถ ซ้อนทับกับข้อมูลประเภทอื่นได้นะครับ อย่างเช่น ข้อมูลเส้นชั้นความสูง ข้อมูลชนิดของดิน ข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดิน อะไรทำนองนั้นนะครับ GPS ก็จะมาตอบ คำถามของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้การสำรวจภาคสนามของเราเนี่ย ง่าย เร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นครับ
อ๋อก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณปฏิวัติสะอางชัยมากนะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของ GPS สำหรับวันนี้นะครับเรามีเวลาน้อยนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ ผ่านทางภาควิชาสุขวิทยาเขตร้อนนะครับเพื่อที่จะปรึกษาหารือนะไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นงานของ ส่วนรวมนะครับก็ทางภาควิชาก็ยินดีนะครับชั้น 9 ตึกศูนย์วิจัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาหมดแล้วนะครับ พวกเรานะครับ ในเรื่องของสาระน่ารู้จากบสพ.เราก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก็ขอสวัสดีครับ